สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาทีโฆษกพลังธรรมใหม่โพสต์เฟซบุ๊กบอกเป็นเรื่องดีนายกรัฐมนตรีทำโพลสอบถามความเห็นประชาชนยกเลิกใช้พรกฉุกเฉินย้ำไม่ติดใจให้กอรมนจัดทำแบบสำรวจ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสุภรณ์เบรกเทพไทยหยุดแสดงความเห็นสักเรื่องก็ได้แจงการทำผลสำรวจเพื่อพิจารณายกเลิกพรกฉุกเฉิน สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีพรรคก้าวไกลคัดค้านกระทรวงการคลังค้ำประกันเงินกู้ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทให้แก่บริษัทการบินไทยจี้รัฐเผยแผนฟื้นฟูการบินไทยโดยละเอียดก่อนที่จะมีการอนุมัติ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางป้องกันการข่มขืนสนับสนุนให้นำรูปแบบการติดตามตัวผู้กระทำผิดของต่างประเทศมาปรับใช้ล่าสุด สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีสุรินทร์ฤทธิ์พายุฝนถล่มหนักทำบ้านเรือนเสียหายทั้งตำบลสำโรงอำเภอเมืองเดือดร้อนกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือน